นี่น้องหมาสิเกินไปพี่น้องมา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 จ้ามาจ้าอันนี้เปื่อนจะนี่อินนามมาได้นี่อินนามมาได้ประมาณอายุป,ประมาณ สองเดือนแล้วเนาะประมาณสองเดือนเดือนปไปนะเกือบเกือบละเกือบพ่อแล้วเพราะว่าเอาลงตัวนี้แม่พันพี่เนาะเป็นหมาพันได้เลยนี่จับหนูจับนกจับงูได้เก่งอันนี้หากระป๋อยมื้อนี้ <c oughs> หากระปอ๋อยออกมาดื้องินเหนียวมดัด สองตัวตัวนี้เพื่อนอีน้เด้ออืมโอเคอันนี้ตัวเมียรหรือตัวผู้น,นี่เดี๋ยวขอเคุณก่อนก็เด้อตัวผู้ตัวผู้อ่าแมน,นคนหลาย เพื่อเขาจะเคยอีกเลยเธอที่กัดกัดกันยอกกันลายเสียตาละเสียตาเบื้องหนึ่งละตัวนี้หหืืจะกัดน้องเด้อกัดน้องเด้อ หากระปอยออกมามื่อกี้ตัวนี้ตีนขาวตีนขาวเป็นเน้ยนี mm ่ก hmm. okay. uh ็ต huh. ีนขาวตีนขาวสามตีนดำตีนงูโอ้โหอ้วนยาเด้อหิปกัดเด้ออ้วนยอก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 อีกคือยอกยอนูึยอยู่อ้าวอ้าว ยอกยอกที่บ่อหูใจยอกหูใจยอกโอเคขนมอีน้มเด้อ